จักรพรรดิจินมุ หรืออีกพระนามคือ คามูยามาโตะอิวาเรบิโกะ เป็นจักรพรรดิในตำนานองค์แรกของญี่ปุ่น ตามคำกล่าวของนิฮงโชกิและโคจิกิ พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ตามประเพณีเมื่อปีที่ หกร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล ในตามตำนานของญี่ปุ่นนั้นพระองค์ถือว่าเป็นทายาทของเทพีแห่งดวงอาทิตย์ที่ชื่อว่าอามาเตระสุ ผ่านทางหลานชายของเธอคือ นินิงิโนะมิโกโตะ เช่นเดียวกับทายาทของเทพเจ้าพายุอย่างซูซาโนโอะ พระองค์เริ่มการสำรวจทางทหารจากฮิวางะใกล้กับทะเลในเซนโต ยึดยามาโตะและสร้างที่นี่ให้กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของพระองค์ ในญี่ปุ่นสมัยใหม่ การครองสิริราชสมบัติของจักรพรรดิจินมุถูกกำหนดให้เป็นวันชาติของประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ขออภัยครับ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ และในญี่ปุ่น การถามถึงการมีอยู่และการมีตัวตนอยู่จริงของจักรพรรดิจินมุถือเป็นเรื่องอันตรายของญี่ปุ่น นักประวัติศาสตร์เน้นย้ำว่าไม่มีหลักฐานใดที่สามารถยืนยันได้ว่ามีการมีอยู่และมีตัวตนอยู่ของจักรพรรดิจินมุในประวัติศาสตร์ โดยนักวิชาการส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าเรื่องราวการก่อตั้งญี่ปุ่นนั้นถือว่าเป็นตำนาน และจักรพรรดิจินมุก็ถือว่าเป็นบุคคลในตำนานเช่นเดียวกัน